สวัสดีครับพี่สวัสดีครับผมสวัสดีครับวันนี้ช่างวินคันเร่งไฟฟ้านะผมก็จะมาสร้างความมั่นใจให้อีกหนึ่งเคสนะครับผมก็พี่ก็ติดตัวคันเร่งไฟฟ้า step1 ไปเมื่อปลายเดือนตุลาของปีที่แล้วนะพี่เนาะก็ติดไปเป็น NLR 130 แล้วก็เป็นคันนี้เป็น FTR 130
ใช่ครับ ใช่ ใช่
เป็นไงบ้างพี่ครับเล่าให้ฟังหน่อยว่าเป็นไงบ้างใส่ไปแล้ว
แรงครับมันไวครับคันเร่งไวมากครับ
ครับผม
ใช่ครับแล้ว save ด้วยครับ
แต่น้ำ save เยอะไหม
ใช่ ปกติวิ่งรับรถในกรุงเทพมาอยู่ประมาณ1,000
ครับผม
ตอนนี้เหลือประมาณ600-700ประมาณเนี้ครับ
โอ้เยอะนะเยอะนะไม่ใช่น้อยๆนะ
700 ไม่ได้วิ่ง60-70นะพี่บางทีรีบๆก็8 90 100เหมือนกันครับ
อ๋อคันนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ครับคันนี้แหละครับ
อ๋อ
90 100 8 90ประมาณนี้ครับไม่ต่ำกว่า 90
ครับ วันนี้ก็แวะเข้ามารับสินค้าตัวหนึ่งนะครับผม
ใช่ใช่ ใช่พอดีน้อง
เอาสินค้าให้หน่อย <laughs> อยู่นี่
พอดี พอดีน้องก็สนใจ
น้องสนใจก็เลยแนะนำ
ใช่ครับ
พอดีแต่ก็แนะนำลูกค้ามาหาผมก็หลายคันแล้วนะครับผมก็มีโทรมาติดตั้งครับ
ใช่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 ครับ ใช่
เนี่ยก็เป็นตัวนี้เอาไปใส่ มิตซูบิชินะครับผม
ครับ
ก็เป็นประมาณนี้เดี๋ยวไปดูหน้าตากล่องดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้างใช้งานมีปัญหาไหมพี่ใช้
ไม่มีเลยครับ
ไม่มีเนาะ
ครับ
ใช้ดีมาตลอด
ใช่ครับ
ไม่เคยมีปัญหากวนใจได้ไหมเนาะ
ใช่
ติดต่อผมได้ตลอดไหมเนี่ย
ติดต่อได้ตลอดครับ
ได้ตลอดเนาะโอเคครับผมเดี๋ยวมาดูหน้าตากล่องครับ
ได้
หน้าตานี่ก็ติดไป หน้าตากล่องก็จะอยู่ทางนี้
ที่เดิมเลยพี่
ครับนี่อยู่ฝั่งนี้
ที่เดิมเลยครับ
ติดไว้ที่เดิมเลย อยู่ตรงนี้นะครับผมนี่ ก็ เป็นประมาณนี้วันนี้ก็จะมาสร้างคลิป สร้างความมั่นใจนะครับผม ว่าสั่งสินค้าไปแล้วเนี่ย ดูแลจนกว่าจะเห็นผลตามที่ผมพูดไว้แน่นอนนะครับผม วันนี้ ที่ช่วยสร้างความมั่นใจให้คนที่ยังพี่ๆที่ยังลังเลหน่อยว่าอยากติดคันเร่งเนี่ย จะเอาดีไหมมัน ยังไงเล่าให้ฟังหน่อย
แน่นอนพี่รับประกันครับจากผู้ใช้งานจริงครับ
ครับผม ครับ
เร็วครับไวคันเร่งไวมากครับรอบมาไวมากไม่อืด
ส่วนมาก ลูกค้าเขาจะกังวลเรื่องมันมีปัญหาไหม
ไม่มีผลกระทบกับตัวเครื่องนะครับเพราะช่างเขารับประกันอยู่แล้วนี่ครับ
แล้วถ้าเกิดว่าใช้ไปแล้วเนี่ยช่างจะติดต่อได้ไหม
อ๋อ
เนี่ยเขากังวล
ดึกดึกดื่นดื่นผมก็โทรหาช่างอยู่นะครับ
<laughs>
<laughs> อันนี้ก็ครับใช่
โอเคครับพี่ก็เป็นประมาณนี้ก็มาสร้างความมั่นใจนะพี่เนาะ
ใช่ครับ ใช่ใช่ใช่คันเร่งไว safe ประหยัดน้ำมัน
โอเคพี่ๆคนไหน ที่สนใจคันเร่งไฟฟ้าอยากประหยัดน้ำมันอยากเพิ่มอัตราเร่งนะครับผมก็ติดต่อช่างวินได้เลยนะครับหรือว่าสามารถ ไปไล่ดูคลิปผมนะครับในช่องทาง YouTube แล้วก็ Facebook พิมพ์คำว่าช่างวินคันเร่งไฟฟ้าก็สามารถหาผมเจอได้เลยนะครับผมจำชื่อผมได้ก็หาผมเจอครับเลือกคันเร่งไฟฟ้าก็เหมือนเลือกเมียครับผมถ้าเลือกดีเขาก็ดูแลดีครับสวัสดีครับพี่สวัสดีครับสวัสดีครับ